นี่ก็เป็น เสียงของ นกดอกแตงนะครับ ตัวนี้เป็นนกดอกแตงตัวเมียนะครับ มันจะส่งเสียงนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ อีกแบบหนึ่ง คล้ายๆกับเป็นการ เป็นเสียงเตือนภัยนะครับ ซึ่งเสียงนี้นะครับ เวลามันจะร้องออกมานะครับหรือว่า มันจะ เตือนนะครับ มันต้องมีจุดประสงค์นะครับก็คือ อาจจะเจอนะครับพวก สัตว์นะครับอันตรายนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆมันนะครับ ที่เข้ามาคุกคามในบริเวณของมันนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเสียงเตือน สิ่งที่เข้าใกล้ลูกของมันนะครับหรือว่า รังของมันนะครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นกดอกแตงนะครับทำรัง นะครับ ซึ่ง มันส่งเสียงนี้เวลามันเห็นคนเห็นศัตรูเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าใกล้บริเวณรังของมันนะครับ ซึ่งผมก็ได้นั่งเฝ้าดูนะครับ พฤติกรรมของเจ้านกตัวนี้นะครับ มันบินไปหาอาหารนะครับแล้วมันก็บินมานี่ มานั่งเตือนผมก็ มองดูหลายครั้งนะครับ นกพวกนี้มัน ฉลาดนะครับมันรู้นะครับ มันจะไม่บินเข้าใกล้รังมัน มันจะไม่บินเข้าไปหารังมันยกเว้นแต่ว่าเรา มันจะรู้ว่า ปลอดภัยแล้วมันถึงจะบินเข้าใกล้นะครับ ตอนนี้ผมก็ นั่งมองจนรู้ว่านะครับมี นี่ รังของมันอยู่ตรงนั้นนะครับ มันบินเข้าไปตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ตอนที่มันบินเข้าไปนะครับ มันได้คาบอาหารเข้าไปด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ป่ารกมากนะครับ ป่าโคตรรกเลยนะครับ ที่ตรงนี้เป็นป่ายาง นะครับ ที่ เจ้าของไม่ค่อยจะมาตัดนะครับ เจ้าของไม่ค่อยจะมาถางนะครับ ก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับนู่น คุณเห็นรังมันไหมนะครับ ตรงนี้ยังอาจจะยังไม่เห็นนะครับ นั่น มองเห็นยังครับ เห็นไหม นั่นนะครับ ก็ มีลูกนกอยู่ นะครับ ประมาณ ที่เห็นตัวนี้ มีอยู่ตัวเดียว นี่เป็นพฤติกรรมของนกดอกแตงนะครับ ที่ มันเตือนนะครับ เวลา เข้าใกล้รังเข้าใกล้ลูกมันหรือว่ามีอันตรายนะครับ กับ ตัวมันหรือลูกของมันนะครับแต่ส่วนมาก มันจะเอาไว้เตือนเวลาใครเข้าใกล้ลูกมันโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ก็มาดู ตัวเดียวนะครับ ขนใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เป็นลูกโทนนะครับ เฮ้ยตัวเดียวหรือเปล่า สองตัวนะครับ ตัวเดียวหรือสองตัวก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อสองตัวนะครับ นี่ ตัวข้างบนนะครับน่าจะเป็นตัวพี่ ตัวข้างล่างน่าจะเป็นตัวน้องนะครับ สองตัวเลย โอเค ก็ นี่แหละครับ รุ่นนี้นะครับ ประมาณ ถ้าผมเดาเอานะครับ น่าจะ ไม่ถึง 3-4 วัน ลูกมันจะออกจากรัง ลูกมันฉาดบินนะครับ ซึ่ง ตัวเมียตัวนี้นะครับ ก็เอาอาหารมาป้อนลูกมันนะครับ ก็ อย่างที่เห็น นะครับ ถ้า พ่อกับแม่มันขยันนะครับ ลูกมันก็จะ บินออกจากรังได้ไวเติบโตได้เร็วนะครับ แต่ตอนนี้ผมเห็นแค่แม่มันตัวเดียวนะครับพ่อมันน่าจะเป็นตัวที่ผมต่อได้นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ผมต่อได้ผมจะปล่อยมันไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แม่มันนะครับ ซึ่งผมเอานกต่อแขวนไว้ข้างล่างมันก็ ไม่สนใจอะไรนะครับ นอกจากว่าเอาอาหารให้ลูกของมัน นะครับ มันทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของมันนะครับ ตัวนี้เป็นป่าแบบรกทึบเลยนะครับ อันตรายมากนะครับ ซึ่งเป็นที่ปลอดภัย ส่วนการทำรังของนกดอกแตงนะครับ การทำรังของมันนะครับ ถ้าเกิดว่า ช่วงที่มันไข่นะครับมันเป็นบางตัวนะครับ ช่วงที่มันไข่ ถ้าเกิดว่ามีคนมาดูเหมือนผมมาดูแบบนี้นะครับ ไม่นานนะครับมันจะทิ้งรังนะครับ ไข่ก็จะโดนกินนะครับโดยศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็น งูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรามาดูในช่วงนี้นะครับช่วงเนี้ยช่วงที่ลูกมันกำลังจะโตนะครับ มันจะไม่ทิ้งลูกมัน แต่มันจะหาหนทางให้ลูกมันบินให้เร็วที่สุด นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ การทำรังของนกดอกแตงนะครับ จะทำรังที่ต่ำ อยู่ที่ สภาพแวดล้อมนะครับ อยู่ที่ภูมิประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ตามพุ่มไม้นะครับมันจะอยู่ที่ต่ำ รังนี้ประมาณขาอ่อนผมไม่ถึงด้วยซ้ำหัวเข่านะครับประมาณหัวเข่า พื้นที่ทำเลตรงนี้มันไม่มีต้นไม้ที่แบบ รกทึบนะครับแต่มันเป็นโป้นะครับ เป็นหญ้าทึบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีต้นไม้นะครับเป็นพุ่มนะครับขึ้นมา มันก็อาจจะทำรังสูงกว่านี้นะครับ บางตัวก็อาจจะทำเหนือศีรษะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่เจอนะครับมันจะทำรังต่ำๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร แต่มันอันตรายมากนะครับ แต่บางตัวมันอาจจะทำรังที่สูง พวกที่ทำรังที่สูงนะครับมันก็อยู่ที่ภูมิประเทศด้วย นะครับมันอยู่ที่นกด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกที่ทำรังที่สูงนะครับ จะมีน้อยมากพบได้น้อยนะครับ ส่วนมากจะพบแบบต่ำๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ